หลวงพ่อเจ้าขา
รวยๆจ้า
การถวายสังฆทานที่ซอยสายลม ปกติลูกไม่เคยมาเพื่อนเขาแนะนำก็เลยมา
ถ้าลูกเอ้ ยโชคดีมีสุขเอ้ยรวยๆนะจ้า
อีตอนมาได้เห็นเขามีใบอะไรชนิดหนึ่งเขาถามว่าเขาบอกว่าใบอธิษฐานก่อนถวายสังฆทาน บังเอิญลูกโชคร้ายอ่านหนังสือไม่ออกก็เลยไม่รู้จะพูดว่ายังไงถือทื่อๆมาถวายหลวงพ่อเฉยๆแต่หลวงพ่อก็จะบอกว่ารวยๆ ที่สงสัยก็คือว่า กล่าวคำอธิษฐานก่อนถวายกับไม่ได้อธิษฐานอานิสงส์จะเหมือนกันหรือไม่อย่างไร
ฉันว่าคนนี้ทำถูกแล้วนะ
เอาอีกแล้วถูกอีกแล้ว
จริงๆไม่จำเป็นนะ
นี่จะยกย่องลูกศิษย์ใหม่หรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่ยกย่องหนังสือใหม่เขาทำถูกก็ต้องว่าถูกพระ
เอาพระต้องโกงไปโกงมา
ใช่บางทีก็โกงไปโกงมา
<laughs> ครับ
นั่นหมายความหนังสืออธิษฐานนะไม่รู้ใครทำ
อ้าว
ซึ่งมันไม่มีความจำเป็น
อ๋อ
อธิษฐานก็คือนึกตั้งใจหยิบมาพับตั้งใจว่าขอผลบนนี้จะส่งผลข้าพเจ้าไปไหนไปนิพพาน ให้ชาติหน้าขอให้รวยชาติก็จะเข้านิพพานนึกแค่นี้
โอ
เดินมาก็นึกมาเล้ย
สั้นกว่าและสบายกว่านะ
สบายกว่าเยอะแยะได้ผลแน่นอน
อ๋อ
ไอ้นั่นก็ไปนั่งแค่อดีตตัวตัวตัว
<laughs> ดีไม่ดีอ่านไม่ค่อยจะออกก็รำคาญตัวเองนะเอาแบบไทยอย่างหลวงพ่อดีกว่านะ
ใช่ใช่ใช่ ถ้าแบบตรงไปตรงมาแบบที่ตรงไปตรงมา
ครับครับครับเอาตกลงเรื่องนี้ก็ไม่ต้องห่วงเรื่องคำอธิษฐาน กราบนมัสการหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูง